1
ครับ
พอเที่ยงคืนเสร็จบอมเข้าใจใช่ไหมเวลาเรารายงานข่าวไมค์อ่ะ
เหมือนสามคนอยู่ข้างหลังคนหนึ่ง
ไมค์ จะเหน็บไว้ตรงจักรแล
ก็
อาใช่ใช่
3 คนอยู่แล้วเนี่ยมือคนที่3 อยู่แล้วนี่
พี่ก็ปิดสวิตช์แค่ on กับ off แล้วเหน็บตรงจักรแล
ครับครับ เออ
เสร็จปุ๊บตอนตี 1กำลังจะเอามาพูด พูดยังไงไมค์มันก็ไม่ดัง
เออ
เออ
ทำยังไงไมค์ก็ไม่ติด
ครับ
อ้าว
เราก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นวะก็เช็คไปเช็คมา เอายังไงดีว่าข่าวมันจะเข้าแล้ว
เออ
ตัดสินใจเปิดดูซิว่าแบตเตอรี่มันหมดหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
อืม
เปิดมาปุ๊บภาพที่เห็นคือถ่านมันกลับขั้ว
อ้าวแล้วใครไปถอดออก
เฮ้ย
ไม่มีทางเพราะผมเหน็บจักรแลอยู่ตลอดเวล
อา
อ่า
าสมมติอันนี้เป็นไมค์
ใช่
ค่ะ
ผมทำเสร็จผมก็เหน็บแล้วผมก็เดินทำนู่นทำนี่ไปแล้วก็
เหน็บไว้
อ่า
จะเอาออกมาพูด
ค่ะ
สรุป ถ่านมันกลับขั้ว
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เรารายงานก็ใช้ไมค์ตัวนี้แหละปกติ
ถูก
ไม่ได้ถอดไปไหนแค่เหน็บไว้เฉย
ไ
เออแปลกดี
อ้าว
เฮ้ย
นะ
ม่เลยแล้วก็ยังไม่หมด
ยังอีก
มีอีก
กลับมาที่ห้องพัก
ค่ะ
ตื่นเช้ามาเอารองเท้าบูทมาล้างโคลน
ครับ
อืม
เปิดก๊อกปุ๊บสักพักก๊อกแอดกลับไปอย่างนี้
ไม่ให้เปิด
คาตาจนช่างภาพแบบ
ไม่ใช่ระบบอัตโนมัตินะ
มันเป็นก๊อกแบบก๊อกชาวบ้านอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจ
ต้อง
ก๊อกที่
เข้าใจ
ใช้แรงหมุน
เออๆๆใช่ๆ
เปิดมาปุ๊บช็อกแอดปุ๊บแล้วก็
เฮ้ย
คือมันต้องใช้แรงว่างั้นน่ะ
มันต้องแรงมาก
เปิดเองไอ้นั่นไม่ได้
แรง
แล้วก็แบบอะไรวะเนี่ยแบบ อะไรวะเนี่ยแต่เราก็อ่ะตั้งใจทำงานแต่เราก็มีการเดินไปขอขมาพระ
ครับ
อ่า
ขอขมาเจ้าแม่ว่า
ศาลเจ้าแม่นางนอน
ถ้าผมทำอะไรผิดล่วงเกินผมขอโทษขอให้ผมทำงานได้ลุล่วง
ครับ
แต่พอหลังจากนั้นน่ะเหมือนมีพระสงฆ์รูปหนึ่ง
ค่ะ
อืม
โทรศัพท์ไปหาช่างภาพ
ค่ะ
ครับ
อืม
ที่อยู่กับเราแต่พระรูปนี้ไม่รู้จักผมมาก่อน
ครับ เออ
อืม
เขาบอกว่า ช่างภาพเอ็ม
อาพี่เอ็มอา
ค่ะ
นักข่าวที่ไปกับเอ็มอะ ไปบอกเขาหน่อยนะว่าให้ระวังตัวหน่อย
อ้าว
เออ
เนี่ย
ทำไมอะ
นางไม้เขาตามออกมาจากถ้ำนะ
อุ๊
อุ้ย
ย
เขาบอกว่าเขาจะเอาไปอยู่ด้วย
ว
อ้าว
อ้าว
าย
เอ็มก็มาบอกพี่ก๊อฟ